อาหารธัญพืชครับ
ค่ะ
10 บาทต่อชุดหนึ่ง อันนี้เป็นยังครับอันนี้ข้าวกำเนาะ
จ้าขอคำสามท่านอย่าเผื่อค่ะ
เอาอันนี้ แล้วก็เอาอะไรเนาะมาแซบอีกอันนี้
ฟักทองรวมค่ะ
เอาโอเคครับเอานี่แหละครับ
จ้า
เขาเรียกว่าเมนูยังครับอันนี้ครับ
ข้าวธัญพืชค่ะพี่
ข้าวธัญพืช
จ้า
เพิ่งขายชุดละ10 บาทพี่น้องคือบ่ขาย20 บาทลูกครับ
คือตามก็มาใช้
<laughs> มันขายออกง่ายเนาะครับเนาะนี่เด้อครับ ข้าวธัญพืชครับพี่น้องข้าวกำพี่น้องเด็ดๆเลยหอมๆเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะ ห่อละ10 บาทเลยค่ะคุณแม่
ปลาส้มจากเขื่อนอุบลรัตน์ครับร้านนี้ครับ ปลาส้มตอนพี่น้อง
บ้านเฮาก็ร้อยเดียวหั่นล่ะ อยู่นี่120แทนที่จะบ้านนอกขายแพง ในเมืองขายแพงกว่าบ้านนอก
จ้ามาเลยค่ะ
มะม่วงหินมะพร้าวมั้ครับอันนี้
ค่ะ
ขายยังไงครับอันนี้
อันนั้น120ค่ะถุงเล็ก60
เอาอันเล็กดีกว่าครับ60 บาทเอาถุงหนึ่งครับ อันนี้อัลมอนด์มั้ครับอันนี้
อัลมอนด์ค่ะราคาเท่ากันนะคะ
อ๋อครับ ครับเอาเงินครับ เอาไปกินระหว่างทางครับพี่น้อง
60ทอน40
ครับ
ค่ะ
โอ้ครับ เนื้อหมูปลานิลเห็ดครับ เช้านี้ที่อุดรธานีครับพี่น้อง ตลาดเทศบาลหนึ่งครับเต็มไปด้วยของกินอาหารพื้นบ้าน โดยเฉพาะเมนูข้าวธัญพืชผมมักหลายร้านเมื่อกี้ครับ ผมมาบนใดผมซื้อประจำเลยครับเพิ่นขายชุดละ10 บาทได้หลายๆเด้ จะเป็นข้าวก่ำแล้วก็ข้าวไรเบอร์รี่ แล้วก็ข้าวกล้องข้าวห้างก็มีครับพี่น้อง ข้าวแกงครับร้านนี้ครับ
ก่อนเลยค่ะและได้ถามได้นะคะ
ร้านขายเนื้อวัวสดครับซอยจุพี่น้องครับเด็ดๆเลยพี่น้องโอ้คักขนาดพี่น้อง เนื้อนะครับใหม่ๆเลยครับขาลายครับพี่น้อง คักหลายครับ อุดรขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดครับเนื้องัวห้อยขายติดตลาดเลยพี่น้อง ผู้ทางเลือกกินเลยครับ หมกไก่หมกหน่อไม้หมกเห็ดหมกหยวกใส่ไก่ครับร้านนี้ครับปลาส้มแผ่นครับ ตอนนี้เราโผล่มาอีกข้างหนึ่งของตลาดครับพี่น้องตลาดอุดรใหญ่แห้งพี่น้อง ส้มผักครับ ส้มผักกาด กาแฟโบราณครับร้านนี้ครับ โอ้ปลาดินแม่พี่น้อง ด้านข้างของตลาดสดเทศบาลหนึ่งครับปลานิลโลละ85 บาทพี่น้องครับตัวใหญ่เลยครับ
รับเลยจ้า
อันนี้เป็นยังครับแม่ค้าอันนี้
ข้าวหม้อทอดจ้า
ข้าวเม่าทอดเนาะอันนี้จะได้ครับขายนี่
ถุงละ20 บาท
เอาถุงหนึ่งครับ ข้าวเม่าทอด ถุงละ20 บาท เอาครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ถุงละ20 บาท เดี๋ยวเข้าไปหากินอาหารเช้าในตลาดจะมีพวกข้าวจี่ปาเต้ต้มเส้นขายพี่น้องครับข้างในนะครับ ไปทางนี้จะเป็นร้านขายพวกผักสดครับพี่น้องมักเพชรต้นหอม ผักกาดกะหล่ำมัก ผักคุ้งครับโซนขายสินค้าเกษตรนะครับ ปิ้งปลาพี่น้อง ย่างเพื่อนดีครับของกินมันหลายครับทั้งอาหารสดอาหารพื้นบ้านแล้วก็พวกอาหารปรุงสุกแล้วก็มี อาหารแบบ อาหารเช้าพี่น้องเดี๋ยวไปหาตามเบิ่งตาม กินของแซ่บด้วยกันครับพี่น้อง หมูกรอบครับร้านนี้ครับ หมูกรอบหมูฝอยกุนเชียงครับ ต้มเส้นครับ ต้มเส้นสูตรอุดรครับ ร้านขายขนมปากหม้อครับพี่น้องข้างหน้านะ เมค้าครับขายยังไงครับขนมปากหม้อนี่ครับ
ชุดละ20 บาทจ้ะ
อ๋อเอาให้ผมชุดหนึ่งด้วยครับ
รอคิวหน่อยนะคะ
อ๋อคิวยาวบ่ครับ ป้าถูกพี่น้องยาวไหมครับ
5 คิวจ้า
นานไหมครับประมาณ
ประมาณ15 นาที
โอเครอได้ครับของแซ่บนั่นเท่าไหร่ก็รอได้ครับพี่น้องขนมปากหม้อที่ตลาดเช้าอุดรธานีครับ
เดินซื้อของก่อนก็ได้นะคะ
รอได้ครับผมรอได้ ร้านแซ่บคิวยาวพี่น้อง แม่ค้าขายได้หมดท่านพี่น้องครับขายดีขนาดเลยครับ ขายมาจากปีเลยครับแม่ค้าครับ
โอ้ประมาณ30-40 ปีแล้วจ้า
30-40 ปีเนาะป้าโถ ขายจนรวยเนาะแม่ค้าเนาะ <laughs> ขนมปากหม้อครับร้านเด็ดครับขายในตลาดเช้าอุดรธานีครับ ตลาดเทศบาล1ครับ เดี๋ยวผมเดินไปเอาด้วยครับ
3 ชุดนะคะ
อย่างถ่ายพี่น้องลูกค้าหลายแห่งครับเมื่อกี้นะ ผมมาตามหาร้านขายข้าวจี่ปาเต้บ่เห็นพี่น้องเลย มกปลาครับพี่น้อง มกปลาเจียวบักเพชรเจียวมะเขือเทศครับ นึ่งปลานิล ผักจิ้มเจียวพี่น้องเพชรขนาดเลยครับพี่น้องโอ้ผักหลาย โอ้ได้แล้วบ่ครับโอ้ขอบคุณครับ ครับ โอ้เขาเจอร้านเด็ดเลยครับอยู่ข้างหน้าของตลาดพี่น้อง ปังปิ้งข้าวจี่ ปังปิ้งข้าวจี่ปาเต้ครับอันนี้ขายยังไงครับพ่อค้าครับ
ชิ้นละ12ครับ
ชิ้นละ12 บาทเนาะเอาให้ผม2 ชิ้นครับ มาตามหาร้านเด็ดที่อุดรธานีครับ โอ้พ่อค้าปิ้งแบบนี้เลยครับเนาะ อ๋อตัว หอมหอมไปน้องครับน่ากินขนาดเลยครับ อันนี้คือน้ำยังครับอันนี้นะ
น้ำขนมปังค่ะสูตรเด็ดของร้านค่ะ
อ๋อ ครับสูตรลับไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สูตรเด็ดสูตรลับครับพี่น้อง ที่เด็ดอยู่บนนี้แหละครับพี่น้องของแซ่บที่ ร้านนี้ครับ ปาท่องโก๋ครับร้านนี้ครับ เจ้าเก่าขายในตลาดมานานหลายปีครับพี่น้อง
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นได้ขึ้นได้ไหนแล้ว
เอาครับพี่น้องครับนี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าตลาดสดเทศบาล1จังหวัดอุดรธานีเต็มมาด้วยของกินของขายอาหารสุกอาหาร สดมีทุกอย่างเลยครับพี่น้องเป็นไข่บ่แพงครับ10 บาท20 บาทพี่น้องครับนี่คือของกินอาหารแซ่บ ในฤดูหนาวที่จังหวัดอุดรธานีพี่น้องเมืองบรรยากาศโอ้พี่น้องเลย โอ้พ่อค้าปิ้งวันนี้เลยครับเนาะ อ๋อตัว ผมมาตามหาร้านเมื่อกี้เลยครับข้าวจี่ปาเต้ครับปิ้งอยู่ด้านหน้าของตลาดเลยพี่น้องครับร้านดีร้านดังร้านเด็ดขายดีพี่น้องต้องมาให้ทันนะเพราะว่าตั้งแต่ที่เห็นเลยครับ จะมีลูกค้ามาเหมาไปกินนะสายมาคนยังไหลให้เก่าอยู่ครับ สุดยอดบรรยากาศครับ ตลาดใหญ่มากเลยครับ สินค้าอาหาร เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ
มักมาซื้อตัวนี้ เอา
สวัสดีครับ
โขงออนทัวร์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยคือมาหอดปีมือนี้
อย่ามาเที่ยวทางที่แล้วครับ มาหากินอาหารเช้าครับ มาซื้อยังครับวันนี้
จึงว่าออกมาหาแนวกิน
อ๋อครับผมได้ดีเลยครับหลายเลย
กดไลค์ให้เรื่อยอยู่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ <laughs>
ป้ายมาเด้อมีไหมล่ะป้าย
แต่สายมาของก็เริ่มบางแล้วครับ ขายดีขนาดเลยพี่น้อง อย่างลบมานี่ของขายบางร้านนี่เกือบหมดแล้วครับพี่น้อง
ว่าบ่ซ้อก็กินลงไปนะ
หนูแถมให้คือเก่า อุ้ยปวด หนูแถมหลายกว่าเก่าอีกมา พันยางเป็นที่ประกอบ
ดอกหยวกดอก
ไอ้ยังขอขายดอกไม้น้ำเกลือ ฮะ ขายดอกไม้น้ำเกลือ